สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้พบกับพัตเตอร์อีกแล้วนะครับที่โชว์รูมรถบ้านรถมือสองกฤษฎากู๊ดคาร์อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะใครที่เป็นสาวกของ Honda นะครับพลาดพลาดไม่ได้เลยไลฟ์สดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆก่อนนะครับผมตัวนี้คือ Honda Civic FC นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับผมตัวนี้จริงๆเนี่ยเราต้องบอกว่ามันก็คือ ตัวท็อปเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นท็อปของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นั่นเอง แต่ว่าถ้าเป็น หนึ่งจุดห้า เทอร์โบหรือว่าตัว อาร์ เอส เนี่ยเขาจะเป็นตัวพิเศษของเขานะครับ แต่บางทีเนี่ยศัพท์ในการเรียกก็คือตัวนี้ก็คือเป็นตัวท็อปเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะพามาดูกันว่าคันนี้มันมีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเลยบอกราคากันนิดนึง ราคาคันนี้นะครับผมปี สิบเจ็ด นะ ฟังดีๆนะครับผม หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ลูกค้าสามารถจัดได้เต็มนะครับ ฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า เท่านั้น ใครที่อยากได้รถสวยๆนะครับ สภาพดีๆ สีเดิมๆแบบนี้นะครับ มาเลยมีคันเดียวที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรา เดี๋ยวบัตเตอร์จะพาดูรอบคันกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ปี สิบเจ็ด นะครับผมกระจังหน้าจะคาดด้วยสีโครเมียมแบบนี้นะครับ แต่ถ้าที่เห็นเป็นสีดำเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะแปลงหน้ามา อ่าจะแปลงหน้าเป็นตัว อาร์ เอส นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นตัว อาร์ เอส เนี่ยกระจังหน้าตรงนี้ที่เป็นโครเมียม หรือว่าตามคิ้วต่างๆ ก็จะเป็นสีดำนะครับ โลโก้ Honda ด้านหน้านะครับผมของเดิมเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนมาก็จะเป็นสีแดงอย่างที่เราเห็นตามท้องถนนนั่นเองนะครับผมจุดเด่นของเขานะครับ นั่นก็คือในส่วนของไฟหน้านั่นเองนี่เลย ไฟหน้าแต่ละปีก็ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะมีไฟ Daytime Running Light ตรงนี้ด้วย นี่ก็คือเวลาเราขับขี่ตอนกลางวันอย่างเงี้ยก็ส่องสว่างเพื่อเพิ่มความ luxury ให้กับตัวรถนะครับ ให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านในเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะ หลอดเขาก็จะเป็นหลอดโปรเจคเตอร์นะครับผมจุดเด่นของเขาไม่ได้มีเพียงแค่ไฟหน้าอย่างเดียวนะครับ รูปทรงต่างๆที่ออกแบบมาสเกิร์ตนะครับ ให้มันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ต้องบอกเลยว่าดีไซน์ของเจ้า Honda Civic FC เนี่ยออกแบบมา ค่อนข้างจะลงตัว และที่สำคัญรุ่นนี้เป็นรุ่นที่พัตเตอร์ชอบมากเลยอ่ะเดี๋ยวดูด้านล่างนะครับผมก็จะมีไฟ fog lamp ด้านล่างด้วย ด้านข้างจะมีไฟตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นไฟแจ้งเตือนนะครับ เป็นไฟแจ้งเตือนเฉยๆนะ เป็นไฟโชว์สัญลักษณ์เฉยๆนะ จะไม่ใช่ไฟเลี้ยวนะ ล้อแม็กถ้าเป็นตัว อี แอล จะได้แม็กตัวนี้นะครับ จะเป็นสองสี two-tone ด้วยกัน จะมีสีดำแล้วก็เป็นโครเมียมสีโลหะปัดเงาแบบนี้นะครับ ก็จะได้แม็กตัวนี้เลยปี สิบเจ็ด เดี๋ยวเราจะพามาดูด้านข้างกัน นอกจากด้านหน้าที่ทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตมากๆแล้วนะครับผมด้านข้างก็ยังคงความสปอร์ตสไตล์ Honda Civic นะครับ ตัวรถนะครับจะ ต่ำ เวลาเรามองเนี่ยเห็นไหมตัวพัตเตอร์เนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จะสูงกว่าตัวรถค่อนข้างเยอะนะครับ แต่จริงๆเวลาเรานั่งภายในเนี่ยภายในเขากว้างนะ ตัวห้องโดยสารภายในเนี่ยเขากว้างแทบจะกว้างกว่า Civic ทุก generation ที่ผ่านมาเลยนะครับ อันนี้ก็ บางคนอาจจะตัดสินเขาแค่รูปลักษณ์ภายนอกว่าอุ้ย Honda Civic รถเตี้ยๆแบนๆแบบนี้ แคบแน่นอนแต่จริงๆไม่ใช่อ่ะดูที่กระจกกันนะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างถูก รีให้เล็กลงแบบนี้นี่จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะครับผมถ้าเรา เอาไอตัว กันสาดตรงนี้ออกเนี่ย ตรงนี้มันก็จะเป็นโครเมียมเป็นโครเมียมเลยตั้งแต่ด้านหน้าถึงด้านหลังเลยจะมีแค่ข้างบนมือจับประตูนะครับเป็นสีโครเมียมนะก็สามารถปลดล็อกประตูจากฝั่งซ้ายอันนี้คือปลดล็อกฝั่งเดียว ปลดล็อกฝั่งเดียวจากปุ่มนี้นะครับเราสามารถกดแล้วก็ปลดล็อกได้เลยนะครับผมด้าน ข้างเนี่ยเห็นไหมถ้าคุณสังเกตดีๆมันจะไม่ได้มันมันจะไม่ได้แบบมีสเกิร์ตแบบว่าใหญ่ชิ้นใหญ่ขนาดนั้นนะครับเขาจะเน้นไปทางรูปลักษณ์ของตัวรถมากกว่าเดี๋ยวพัตเตอร์จะพามาดูจุดเด่นอีกที่หนึ่งด้านหลังพูดถึงฝาท้ายกันบ้างนะครับไม่พูดไม่ได้เลย ไฟแบบขับตามหลังมารู้แน่ๆว่าต้องเป็น Honda Civic นะครับผมเพราะว่า จุดเด่นของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบสังเกตง่ายนะครับผมเพราะว่ามีโลโก้ Civic ด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็ i v เทค ด้านขวาแต่บางคนก็จะเอาคำนี้ออกเหมือนกันดึงออกแล้วก็ติด อาร์ เอส มีเหมือนกันหลายๆคนต้องจริงๆมันต้องดูพวกออปชันมากกว่านะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ไฟท้ายนะครับไฟท้ายที่ เดี๋ยวจะให้ดูให้ตากล้องมาดูข้างๆอ่าคุณจะเห็นเลยว่าด้านท้ายของเขาเนี่ย เขาจะโป่งกว่า ด้านหน้าเห็นไหมตรงกลางนะครับผมมีกล้องถอยหลังมาให้ใต้ตัวโลโก้นะครับเขาจะมีกล้องถอยหลังมาให้อันนี้คือกล้องเดิมๆนะไม่ใช่กล้องติดนะครับฝากระโปรงหลังนะครับคุณเห็นไหมค่อนข้างเล็ก มันเล็กมากเลยนะแต่เดี๋ยวพัตเตอร์จะเปิดให้ดูนะครับเนี่ยเนี่ยฝากระโปรงหลังมันเล็กมากเลยนะแต่ ที่เก็บสัมภาระนะครับผมได้มาค่อนข้างที่จะเยอะอันนี้คือของเดิมเลย นะครับเป็นของเดิมเลยอันนี้คือที่รองอันเดิมนะครับภายในก็คือสามารถเก็บกระเป๋าสัมภาระที่เป็นใบใหญ่เนี่ยพัตเตอร์มองว่าสองใบนะวางได้สองใบเลยถ้าวางคู่กันอย่างเงี้ยวางได้สองใบนะครับผมอันนี้ก็เปิดด้านล่างมานะครับอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับไม่ใช่เพียงแค่ยางอะไหล่แล้วก็พวก อุปไอพวกตัวยกตัวขันอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ กุญแจสำรองก็ครบ book service ก็ครบคุณเอาคันนี้ไปนะลูกค้าสามารถที่จะเข้าศูนย์ต่อได้เลยเดี๋ยวพัตเตอร์จะพาไปดูด้านในกันว่าภายในคันนี้นะครับสวยแค่ไหนข้างนอกสวยขนาดนี้แล้วเดี๋ยวตามพัตเตอร์มาเลยฮะครับผมอันนี้คือภายในของ Civic FC นั่นเองหลายๆท่านก็อาจจะเคยเห็นตาม YouTube ในคลิปมากันก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมด้านข้างเนี่ย Civic FC นี่ดีอย่างหนึ่งนะ ประตูฝั่งซ้ายนี่มีปุ่มปลดล็อกด้วยนะ เออประตูฝั่งซ้ายเนี่ยมีปุ่มปลดล็อกด้วย ปกติรถเนี่ยจะมีแค่ฝั่งขวาถูกไหมก็คือสามารถสั่งปลดล็อกได้จาก ที่นั่งคนขับเท่านั้น แต่ว่า เอฟ ซี เนี่ยเขาจะมี ด้านซ้ายมาให้ด้วยนะครับ คอนโซลด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีจอนะครับ จอเมื่อกี้ที่พัตเตอร์บอกเนี่ยก็จอตัวนี้ก็จะคล้ายๆ Jazz จี เค เหมือนกันนะครับ ก็ control ต่างๆ ก็คือลักษณะนี้นะครับผมเป็น สัมผัสนะครับ สามารถสัมผัสได้เลย เพิ่มเสียงลดเสียงจากตรงนี้ได้เลย รวมถึง แอร์นะครับ พวกนี้ก็คือใช้งานได้หมด ใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานไม่ยุ่งยาก เกียร์จะอยู่ตรงนี้หมดนะครับผม เกียร์อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวพัตเตอร์จะลองใส่เกียร์ถอยหลังให้ดูนะครับ เห็นไหมนี่เขาก็จะเป็น กล้องมองหลังนะครับ สามารถปรับได้ทั้งหมด สาม มุมด้วยกัน นี่มุมแคบก็มีนะครับ มุมกว้างก็มีอ่าถ้าเราใส่เกียร์กลับมาเกียร์ D กล้องมันก็จะหยุดทำงาน นะครับผม เบรกมือเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับ เบรกไฟฟ้าตรงนี้เลย ที่วางแขนต่างๆก็เป็น soft เหมือนกัน นิ่มๆ เราสามารถวางแขนได้โดยที่ไม่เจ็บศอกเลยนะครับผมมาถึงพวงมาลัยกันบ้าง นอกจากข้างนอกตัวรถแล้วภายในแล้วพวงมาลัยก็ยังออกแบบมาได้จับแบบค่อนข้างที่จะกระชับนะครับผมคันนี้ก็สภาพเดิมๆนะพวงมาลัยเดิมๆไม่ได้มีหุ้มใหม่นะครับมี cruise control ต่างๆ มีหมดนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงมีหมดตัดด้วยสีโลหะแบบนี้นะครับ คุณจะขับมือเดียว หรือว่าจับ สอง มือก็จับได้ถนัดหมดนะครับ ออกแบบพวงมาลัยมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมปุ่มสตาร์ทนะ ตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับตากล้องมาดูที่เลขไมล์นิดนึง หน้าปัดดิจิตอลแยก สาม ช่องของเขานะครับ ให้ดูเลขไมล์ดูตรงนี้ นี่ตรงกลางเลย หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบห้า มาถึงเบาะกันบ้าง เบาะก็จะเป็นสีครีมแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตรงกลางจะตัดด้วย ลวดลายแบบสไตล์คาร์บอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเบาะ เดี๋ยวพัตเตอร์พาไปดูด้านหลังกันว่า เอ้ยไอ้รถที่มันสปอร์ตแบบเนี้ย ด้านหลังมันนั่งได้ไหม มันโดยสารได้หรือเปล่า ด้วยความที่มันสปอร์ตแล้วเนี่ย ประตูมันจะเล็กนิดนึง แต่ นั่งได้สบาย เป็นรถที่แบบรู้สึกว่าแปลกมากเลยนะครับ สปอร์ตขนาดนี้แต่ด้านหลังเนี่ยนั่งได้ค่อนข้างที่จะโอเคมากกว่าหลาย ๆ รุ่นเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญตรงกลาง มีที่วางแขนนะครับ นุ่มด้วย แล้วก็มีที่ใส่แก้วกระจก ก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมนี่ สวยงามภายในนะครับ กับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวสำหรับวันนี้นะครับผมขอจบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ช่วงหน้าครับ สวัสดีครับ